ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยสี่สิบห้า หมออัจฉริยะตอนที่หนึ่ง ในตอนที่อูเสวียถูกโยนเข้าไปในคุก เล่ยเฉินก็วิ่งเต้นไปทั่ว แต่ผลที่ได้กลับน่าผิดหวัง องค์จักรพรรดิไล่เขาออกมาหลังจากพูดได้ไม่กี่คำ และยังไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปในคุกอีก เล่ยเฉินถูกทิ้งให้กังวลใจจนแทบบ้าอยู่ในวังรัชทายาท ฝ่าบาท ศิษย์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เล่ยเฉินรู้สึกประหลาดใจจึงรีบพูดขึ้นทันทีว่า ให้พวกเขาเข้ามาเร็วเข้า ก่อนที่เขาจะจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อย พยายามไม่ให้ดูแย่เกินไปนัก เชียวชูพาคนที่คลุมผ้าสีดำเข้ามาในห้องทำงานของเล่ยเฉินด้วย เล่ยเฉินมองคนที่อยู่ข้างๆเชียวชูอย่างสงสัย และหันไปพูดกับเชียวชูว่า คุณชายเชียว ท่านมาที่นี่วันนี้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับอูเสวียใช่ไหม เชียวชูก็เกาหัวพลางตอบอย่างกระกระอ่วนว่า จะจะว่าอย่างนั้นก็ได้ เล่ยเฉินก็ยิ้มให้เขาอย่างขมขื่นพร้อมกับพูดตอบว่า ข้าช่างไร้พลังอำนาจจริงๆ ข้าอยากจะไปคุยกับเสด็จพ่อเรื่องนี้ แต่เสด็จพ่อไม่ให้โอกาสข้าพูดเลย และเตือนข้าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ข่าวเรื่องฉูหลิงเย่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปถึงเมืองพันอสูรแล้ว และคนจากเมืองพันอสูรก็จะมาถึงที่นี่ในเร็วๆนี้ เล่ยเฉินรู้สึกอัดอั้นตันใจเป็นอย่างมาก ฉูหลิงเย่เป็นอีกคนที่เขาอยากดึงมาเป็นพวกด้วย และได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสร้างความสนิทสนมกับฉูหลิงเย่ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ฉูหลิงเย่ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ แม้แต่อูเสวียก็ยังถูกลากเข้ามาพัวพันด้วย นั่นจึงทำให้เขารู้สึกวิตกกังวลอย่างถึงที่สุด และองค์จักรพรรดิเองก็ยังห้ามเขาไม่ให้เข้าไปยุ่งด้วย เขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนั่งอยู่เฉยๆจนจะบ้าตายอยู่แล้ว อาการของฉูหลิงเย่เป็นยังไงบ้าง เชียวชูถามขึ้น พร้อมกับเหลือบมองคนที่อยู่ข้างๆโดยไม่ให้เป็นที่สังเกต เล่ยเฉินก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับพูดว่า ไม่ดีเลย หมอหลวงทำการรักษานางตลอดทั้งคืน แต่แทบไม่ได้ผลอะไร ข้าเองก็ไปดูนางมาเมื่อวานนี้ นางดูเปราะบางเป็นอย่างมาก พวกหมอทำได้เพียงให้ยายืดชีวิตกับนาง เพื่อทำให้หัวใจของนางยังเต้นอยู่ แต่นั่นก็เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้น ถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ นางอาจจะไม่รอดก็ได้ และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนาง คนจากเมืองพันอสูรจะไม่ปล่อยอูเสือไปแน่ๆ เจ้าเมืองพันอสูรเป็นคนเกรี้ยวกราดดุร้าย แม้แต่องค์รัชทายาทอย่างข้าก็ไม่อยู่ในสายตาของเขาเลยแม้แต่น้อย ข้าเกรงว่าข้าอาจจะไม่สามารถช่วยน้องชายจินได้นะสิ เชียวชูก็พยักหน้า และชำเลืองมองไปยังคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาอีกครั้ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ถ้าเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็ ข้ามีหมออัจฉริยะ อยากจะแนะนำให้กับฝ่าบาทรู้จักอยู่คนหนึ่ง หืม จริงหรอ สายตาของเล่ยเฉินก็ส่องประกายทันที เชียวชูก็พยักหน้าและชี้ไปยังคนข้างๆพร้อมกับพูดว่า ความจริงแล้วข้ามาที่นี่วันนี้ก็เพื่อพาคนผู้นี้มาหาท่านน่ะ เล่ยเฉินก็หันไปมองคนที่ยืนอยู่ด้านข้างทันที เมื่อคนผู้นั้นดึงเอาผ้าคลุมออก ใบหน้าอันงดงามที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน งามจนสามารถล่มเมืองได้ ก็พลันปรากฏขึ้นตรงหน้าของเล่ยเฉิน เพียงแค่มองตา เล่ยเฉินก็ลืมหายใจทันที เขาอ้าปากค้าง สายตาตกตะลึงของเขาไม่อาจลับไปจากใบหน้าของคนผู้นั้นได้เลยแม้แต่น้อย ในฐานะที่เป็นองค์รัชทายาทแห่งแคว้นหยาน เขาได้พบเจอกับหญิงงามมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยมีใครงดงามน่าหลงใหลจับจิตจับใจได้เท่าสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขาคนนี้ ดวงตาคู่นั้นราวกับเป็นผลงานที่ดีที่สุดของสวงสวรรค์ สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ก่อนหน้านี้เล่ยเฉินคิดอยู่เสมอว่า ฝูเซียนนั้นสวยงามน่าหลงใหลและมีเสน่ห์ ส่วนฉูหลิงเย่เองก็ด้วย นางเหมือนกับดอกกล้วยไม้ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวในช่องเขา แต่ความงามของทั้งสองคนนั้นไม่สามารถเทียบได้กับเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าของเขาคนนี้เลยแม้แต่น้อย แม้แต่สาวงามทั้งหมดที่อยู่ในความทรงจำของเล่ยเฉินก็พลันเลือนลางหายไปจนหมดสิ้น เออเออนี่นี่นี่คือคือ เป็นเวลานานเลยทีเดียวกว่าเล่ยเฉินจะหาเสียงของตัวเองเจอ และคำพูดง่ายๆสามคำนั้น ก็ทำให้เห็นถึงความประมาทที่แม้แต่ตัวเล่ยเฉินเองก็ไม่ได้สังเกตเห็นมัน อูเสวยก็สังเกตเห็นสีหน้าตกตะลึงของเล่ยเฉินอยู่เงียบๆ ดวงตาของนางกระจ่างใสแต่เย็นชา จากนั้นเชียวชูก็กล่าวแนะนำพลางกระแอมในลำคอ แม่นางผู้นี้คือคุณหนูจินอูเสวียแห่งวังหลินจากแคว้นฉี เชียวชูเองก็ไม่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของอูเสวียมานานแล้ว จึงอดไม่ได้ที่จะแอบมองนางอยู่หลายครั้งยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ แปดร้อยสี่สิบหก หมออัจฉริยะ ตอนที่สองเล่ยเฉินชะงักค้างไปครู่หนึ่ง แววตาตกตะลึงหายไป และถูกแทนที่ด้วยความสับสนงุนงง เอ๊ะ วังหลินหรือ วังหลินที่บัญชาการกองทัพรุ่ยหลินนะหรือ ถึงแม้แคว้นหยานจะเป็นแคว้นที่ใหญ่ที่สุด แต่ในช่วงปลายปีมานี้ พวกเขากลับไม่กล้าลงมือทำอะไรบุ่มบ่ามต่อแคว้นฉี แม้ว่าแคว้นฉีจะเป็นเพียงแคว้นเล็กๆ และไม่ได้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ หรือมีความแข็งแกร่งทางการทหารเลย พวกเขาไม่แม้แต่จะเทียบกับแคว้นหยานที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่มีเพราะเหตุผลเดียวนั่นก็คือ แคว้นฉีมีกองทัพรุ่ยหลินที่ดุร้ายป่าเถื่อน ในช่วงสิบปีผ่านมานี้ ไม่มีใครกล้าลงมือกับแคว้นฉีเล็กๆนั่นเลย ชื่อเสียงของกองทัพรุ่ยหลินดังมาถึงหูของเล่ยเฉินด้วยเช่นกัน อืม ใช่แล้ว เชียวชูก็พยักหน้าพร้อมกับยิ้มกว้างจนปากจะถึงใบหู สายตาของเล่ยเฉินเจือไปด้วยความเคารพนับถือเพิ่มขึ้น เมื่อมองไปยังอูเสวีย ยินดีที่ได้พบแม่นางจิน อูเสือก็พยักหน้าให้เป็นการตอบรับ คุณชายเชียว ตอนที่ท่านพูดว่าอยากจะแนะนำหมออัจฉริยะให้ข้า ท่านคงไม่ได้หมายถึง เอ่อเอ่อแม่แม่นางผู้นี้ แววตาของเล่ยเฉินแสดงความไม่แน่ใจ ส่วนเชียวชูเองก็ตอบอย่างแน่ใจว่า ใช่แล้ว เป็นนางนั่นแหละ เล่ยเฉินทั้งรู้สึกตกใจและประหลาดใจมาก เขาคิดว่าเชียวชูจะแนะนำหมออัจฉริยะให้เขาจริงๆ แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแม่นางผู้น้อยผู้มีภูมิหลังไม่ธรรมดาผู้นี้ ผู้ซึ่งทำให้ความงามของดอกไม้ทั้งหมดต้องจืดจางลงไป เล่ยเฉินรู้สึกเหมือนกับเป็นลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออกมาจนแฟบ คุณชายเชียว นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นกันนะ เล่ยเฉินเตือนอย่างสุภาพ อืม ข้าไม่ได้ล้อเล่น ความสามารถทางการแพทย์ของอูเสวียนานยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เชื่อข้า ข้ารับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวัง เชียวชูพูด เล่ยเฉินก็รู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมาทันที เชียวชูผู้นี้ตรงไปตรงมาและเปิดเผยอยู่เสมอ แต่นี้ไม่ใช่เวลาจะมาสร้างปัญหา เพราะอาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่นั้นสาหัสมากๆ อีกอย่าง แม้แต่หมอที่มีชื่อเสียงที่สุดในแคว้นหยานก็มารวมตัวกันที่ชูหลิงเย่แล้วในตอนนี้ และแม้แต่หมอหลวงเองก็อยู่กับนางทั้งวันทั้งคืน ไม่มีใครกล้าปล่อยปละละเลยแม้แต่น้อย ทว่าถึงกระนั้นแล้วก็ยังไม่มีใครสามารถทำให้อาการของชูหลิงเย่ดีขึ้นได้เลย พวกเขายังคงสับสนกันอยู่เลยว่าจะรักษาอาการบาดเจ็บของนางได้อย่างไรกัน พร้อมกับที่ในเวลาต่อมา เชียวชูก็พาแม่นางน้อยผู้งดงามที่อายุน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำมาอ้างว่าเป็นหมออัจฉริยะเนี่ยนะ เฮ้ย เลยเฉินแทบอยากจะร้องไห้แบบไร้น้ำตาต่อหน้าเชียวชูซะจริงๆ ถ้าให้เดาอายุของจินอูเสียผู้นี้แล้วก็ อย่างมากนางน่าจะมีอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี และต่อให้นางฝึกวิชาแพทย์มาตั้งแต่เด็ก แต่นางจะเทียบได้กับหมอหลวงในวังได้อย่างไรกันล่ะ เลยเฉินอับจนคำพูดจริงๆ เนื่องจากตัวตนของจินอูเสียผู้นี้ทำให้เขาไม่กล้าพูดสิ่งที่คิดออกไปตรงๆ เขาทำได้เพียงมองเชียวชูอย่างสิ้นหวัง อูเสวียก็มองเห็นถึงความกังวลของเล่ยเฉิน นางจึงถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า ฝ่าบาทสงสัยในความสามารถทางการแพทย์ของหม่อมฉันหรือเพคะ เล่ยเฉินก็ยิ้มอย่างกระกระอ่วนใจ เช่นนั้น จากสถานการณ์ของฝ่าบาทในตอนนี้ หม่อมฉันเกรงว่าฝ่าบาทไม่ควรกังวลเรื่องพวกนี้เลยเพคะ การที่หม่อมฉันเปิดเผยภูมิหลังของตัวเองเช่นนี้ ก็แสดงว่าหม่อมฉันต้องมีความมั่นใจมากอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้น หม่อมฉันจะสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งมากถึงสองฝ่ายให้กับวังหลินที่เป็นครอบครัวของหม่อมฉันอย่างไร้เหตุผลได้ยังไงกันล่ะเพคะ น้ำเสียงของอูเสวียฟังดูสงบนิ่งและหนักแน่น นางแตะถูกจุดสำคัญเลยทีเดียว เล่ยเฉินก็ถึงกับชะงัก เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปทางเชียวชู เชียวชูก็แตะจมูกตัวเองและพูดว่า เป็นคุณชายจินที่อยู่ในคุกบอกให้ข้าเชิญนางมาที่นี่น่ะ เขาบอกว่าแม่นางจินอูเสวียผู้นี้จะสามารถแก้ไขวิกฤตทั้งหมดนี้ได้อย่างแน่นอน พูดตามจริงแล้ว เชียวชูก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจินอูเสวียถึงต้องปรากฏตัวต่อหน้าเล่ยเฉินด้วยตัวตนที่แท้จริง แต่จากเหตุการณ์ตอนนี้ จินอูเสวียทำเช่นนี้ก็เพื่อขจัดความแคลงใจของเล่ยเฉิน ยังไงซะสำหรับคนที่อายุน้อยเช่นนี้ หากต้องการให้คนเชื่อถือในความสามารถทางการแพทย์ ก็จำเป็นต้องมีเสาหลักที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลังนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าชื่อเสียงของวังหลินก็เป็นเสาหลักที่ใหญ่ที่สุดที่นางสามารถนำมาใช้ได้ น้องชายจินที่อยู่ในคุกนะหรือเป็นคนจัดการเรื่องนี้ คิ้วที่ขมวดมุ่นของเล่ยเฉินก็คลายออกได้ในที่สุด เขาเชื่อใจคุณชายจินที่อยู่ในคุกมากอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยทีเดียว ใช่ เชียวชูก็รีบตอบทันใด เล่ยเฉินก็กัดริมฝีปากแน่น ขณะพิจารณาถึงสถานการณ์ และหันไปมองจินอูเสวียผู้นี้ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า อาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด และผลที่ตามมามันก็เกินมือเราไปแล้ว แต่ในเมื่อน้องชายจินที่ตอนนี้อยู่ในคุกเลือกที่จะเชื่อใจท่าน ข้าก็จะทำอย่างที่เขาคิดว่าควรทำ ขอความกรุณาคุณหนูจินอูเสวีย ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของชูหลิงเย่ และช่วยพวกเราให้พ้นจากวิกฤตนี้ด้วย